ตอบ
หมวย
เออหนึ่งสองสาม
เคียนเคียนโจเอ้ยสวัสดีครับผม august วชิรวิชญ์ครับ
สวัสดีครับผม junior การบัณฑิตครับ
เราจะมาพูดถึงละครยมทูตกับภูตสาว อยากทราบว่าละครเรื่องนี้เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับกัน
ครับก็รับบทเป็นท่านทูตครับตัวท่านทูตเนี่ยก็มีหน้าที่รับส่งวิญญาณคือไม่มีความทรงจำไม่มีอดีตไม่มีอนาคตรู้แค่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำหน้าที่รับส่งวิญญาณอย่างเดียวรอจนกว่าเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วเราถึงจะไปเกิดได้อะไรเงี้ย
ผมรับบทเป็นทันครับก็เป็นหนุ่มนักดนตรีแล้วก็อยากทำเปิดร้านดนตรีขึ้นมากับเพื่อนแต่สุดท้ายก็โดนโกงโดนอะไรขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดเกิดคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ครับ
จุดเริ่มต้นในความสนิทของทั้งคู่คือ
น่าจะรู้จักจากคือซีนแรกอ่ะเราก็เจอกันแล้ว
ใช่
แบบเป็นซีนสำคัญเป็นซีนแรกแบบยากบทก็ยาวซีนแรกของกันเหมือนกันวันแรกเลยแต่กันนั่งเฉยๆ
มาก
<laughs> ซึ่งดู junior กับพี่อายเนี่ยทะเลาะกันอะไรเงี้ยใช่ซึ่งเป็นซีนสำคัญเป็นซีนที่ถ่ายค่อนข้างนานเนาะแบบ
นาน
ไม่ผ่านสักทีด้วยความแบบกดดันด้วยซีนยากด้วยสำคัญด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าหลังจากที่ถ่ายเสร็จเราก็แบบไปคุยอ่ะคือเข้าใจว่าเรื่องแรกกดดันก็พยายามไปคุยตอนนั้น junior ไม่มีเพื่อนด้วยเนาะ <laughs> ก็พยายามไปคุยให้แบบสบายขึ้นมีอะไรที่เรารู้เราก็แนะนำได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็ด้วยความเป็นผู้ชายด้วยกันอะไรเงี้ยในกองก็ค่อนข้างสนิทกัน
อืม เพราะในตอนนั้นนักแสดงมีแต่ผู้หญิงตอนนั้นยัง
อืม
ยังไม่มีผู้ชายมีแค่สองคน junior ไม่เล่าอะไรอ่ะ <laughs> หรือเล่าไปหมดแล้วใช่ไหม
มันก็มีอย่างอื่นด้วยไงแบบว่ามีอยู่มอเดียวกันแล้วมีเพื่อนที่รู้จักกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มสนิทกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า อืม
โอเคค่ะน้องๆคะต่อไปจะเป็นช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบน้องๆพร้อมไหมเอ่ย
ไม่พร้อมครับ
โอเค
ง่ายได้มาก
<laughs> พร้อมพร้อมครับ
อ่ะคิดคิดว่าเราจะตอบได้ไหม
ตอบได้แต่ตอบดีหรือเปล่าไม่รู้
เออคำถามแรกถ้าตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งพันบาทจะเอาไปทำอะไรคะ august
ซื้อข้าวซื้อขนม <laughs> ซื้อ
เออ
เพิ่งกินข้าวไปพอดีแต่ว่ากินไปครึ่งจานครับก็เลยนึกถึงข้าวขึ้นมาว่าอยากกินอีก
ต้องบอกสามวิธีที่ทำให้นอนหลับสบายค่ะ junior
นอนนอนนอน
<laughs>
คิดไม่ออกนอนแม่งเลย
กินยากินชา
กินชามันยิ่งทำให้มัน
นม
มันมีชาแบบทำให้ง่วง
อ่าชาคา
อันนี้คือ
ชาคาโมไมล์
โมไมล์ใช่อ่ะข้อต่อไปนะ
ถือว่าข้ามคำถามไปก่อน
ต้องบอกสามวิธีชวนเพื่อนไปเที่ยวค่ะ junior
โทรไลน์เดินไปหา
เอ้ยโทรไม่รับไลน์ไม่ตอบ
โทรไปไลน์ก็ไม่รับโทรไปก็ไม่ตอบ
ไปหาแม่ง
ไปหาแม่งเลยนะ
จะทำยังไงเมื่อไปทะเลแล้วไม่มีชุดไปเปลี่ยนตอนว่ายน้ำค่ะ august
ซื้อขโมยยืมเพื่อน ก็ขโมยเพื่อนไง
ถ้าอยากทานขนมที่เพื่อนซื้อมาจะทำยังไงคะ junior
ขโมยขอหยิบเลยครับ
เออ
ต่างกันยังไงวะหยิบเลยอ๋อเลียนแบบ august ครับ
ถ้าเจอน้องแมวนอนทับอยู่บนหน้าอกจะทำยังไงคะ august
กอดจับ จุ๊บ
เราชอบเลี้ยงแมวไหม
ปกติเลี้ยงหมาครับจริงๆก็ชอบสัตว์แหละก็นึกภาพว่าเป็นหมาดูแล้วก็จะทำอะไรบ้างแต่มันก็คงตอบคล้ายๆแมว
เดี๋ยวต่อไปพี่ๆทีมงานจะมีเกมมาให้เล่นเนาะจะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เกมตอบให้ดีๆนะกติกาการเล่นเกมคือทางทีมงานจะมีคำมาให้จำนวนสิบคำโดยเว้นช่องว่างตัวอักษรไว้ทั้งคู่ต้องแย่งกันเติมคำลงในช่องว่างให้มีความหมายใครตอบได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะคนแพ้โดนลงโทษ
โอเคคิดดีๆนะก่อนตอบคำแรก
ว่าน
เอ้ยเก่ง
มาอย่างนี้แล้วอ่ะผมก็อยากขยับมือแล้วอ่ะ
คำที่สองหนึ่งสองสาม
โอ้ no เซ็กซี่ เซ็กซี่เซ็กซี่
หัวแทงเลย
ได้เหรอ
เด็กดีเด็กดีเด็กดี
ในหัว หัวแทงเลย
คำที่สามนะหนึ่งสองสาม ตอบ
หมวย
อ่า ต่อมานะหนึ่งสองสาม
อาติ
มาที ก็มาทีมาที
มาลี
มาทีคือใคร
มาลีไง ตาดี
อ่า
อ๋อ
ต่อไปคำที่ห้านะหนึ่งสองสาม
ขันที
โจเอ้ย
อ่ะต่อไปคำที่หกหนึ่งสองสาม
ยังวนเวียน
เคียนเคียน
ต่อไปคำที่เจ็ดหนึ่งสองสาม
ดีออก
ปีวอก
อ่ะได้
ทำไมเราคิดบวกตลอดเลยเราคิดบวกตลอดเลยวะ
อันนี้คิดดีๆนะหนึ่งสองสาม
แสนดี
อ่า
ดีแล้วดีแล้ว
นี่หมายถึงตัวผมชมตัวเอง
อ๋อ
คำที่เก้าหนึ่งสองสาม
สีแสด
อ่า ถูก คำสุดท้าย หนึ่งสองสาม
คลายออกครับจบ
ผมให้เพราะผมรู้ว่าคุณแพ้ผมอยู่แล้วไง
โอเคสรุปคะแนนนะคะน้อง august ทำไปได้หกคะแนน junior ทำไปได้สี่คะแนน
เฮ้ยสูสีนะ
เรารู้แล้วว่าคนแพ้ junior
junior
ครับ
ทีนี้เรามีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆให้พร้อมไหมสำหรับบทลงโทษ
พร้อมก็ได้ครับ
มีแป้งไหม
โดนอีกแล้วเหรอ
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม อะไรครับ กินด้วยได้ไหม
โอเคค่ะทั้งคู่คะเดี๋ยวฝากผลงานกันหน่อยเดี๋ยวเริ่มที่ junior เลยค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามละครเรื่องยมทูตกับภูตสาวด้วยนะครับ ทางช่อง สาม เวลาหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานทั้งหมดของผมในอนาคตด้วยนะครับ มีอะไรก็จะมาอัปเดตใน ไอ จี ครับ
ก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าเมื่อไหร่จะโตก็มีการ์ดมี junior แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนนะครับ ก็ฝากไปดูความสนุกเสน่ห์ความสนุกของพวกเรา
ความมันความเละเทะ
<laughs> ก็สุดท้ายก็ฝาก Kazz Magazine ด้วยทั้งออนไลน์ แล้วก็เป็นเล่มของเราสองคนเป็นการถ่ายแบบของเราครั้งแรก
ครับผม
ใช่
สนุก
มีความเซ็กซี่เบาๆเบาไหม
เบาเบาไหมไปดูเอาเองครับ
ครับ แล้วเจอกันครับ